ง่วงเฮ้ยเจะของง่วง
สองไซดือครับสองไซดือ ก็มีสองไซดือ
จับเข้ามันทีละตัวมันต่ำเลย
ออกมือได้ล่ะเนี่ย
สองลูกอยู่
อ๋อเศร้า
น้องมาท่านออกอยู่
มื้อเช้า
เลยครับ
อืม
เดินได้ แล้วก็ มันออกสองขา มีสองข้อยมีสองไซดื้อ
อืม
หำมีสามเถา ครับรู้ป่ะขามันสองขาครับหอยอยู่นั่น ข้างหลังจะเป็นหัวหรือเป็นยังสองอัน
สองอัน
ไสดื้อมันมีสองอันข้างในอันนึง ตัวนี้มันอีกอันหนึ่งเนี่ยไสดื้อได้เนี่ย น้องง่วงพระท่านออกอยู่ น้องพระท่านไหลออกอยู่ครับ
ยังไม่ทันไหลน้องไม่ทันออกอยู่นี่เขาเพิ่งออกตะกี้นี่แมันบ่ครับ
ออกวังก่อนที่แจ้งนี่ครับ
อ๋อ ฮะ
ออกตอนเช้าโมง26 นาที
อ๋อ
ออกวังม่วงกว่านี่ครับ
อ๋อ
แม่มันล่มลงเลย ผมก็ซอยดึงออกนะ จังแม่มันได้มันมีข้อยสองอันเลย
มีกล้วยสองอัน
ครับ ข้อยหรือยัง ออกมาอยู่ใหญ่ตัวนั้นหางหน่อยได้นั่น
อันนี้หางน้อย
หางหน่อยที่มันเสียบเขาตัวนี้นะ
อ๋ออันนี้หางน้อยเนาะอันนี้หางใหญ่
ครับ
อ๋อนี่หางใหญ่
หางใหญ่ พลิกไปเลย
อ๋อนี่หำเนาะ
มันนอนอยู่บ่ทัน
มีจักหำก็
สามมันอยู่ข้าง
นี่ไงนี่สามหำ
มันมีสามหม่องเด้ สามหม่องแล้วค่อยมัน
นี่
ออกตอทอมา อันนั้นเลย
มันมีขาหน้า
ไอ้นี่ขาหน้าหอยขาหลังตัวยาว เป็นขาหลังนี่ครับ
นี่ขาหลัง
อันนี้ขาหน้าจะไปหน้าจะไปหน้า แล้วมันมาอย่างนี้ครับ
คนละขา
คนละขา
ข้าง
ขาหลัง
ขาหลัง
ขาหน้านี่สิพับสิเป็นขาหลังกับบ่เป็น มันงองอ ครับมันเป็นงองอครับแล้วก็มีดอกแนวจังน้อยนี่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดอกออกมาได้ไงเนี่ย มันจะเป็นหัวกับบ่เป็น มันจะเป็นหัวก็ไม่เป็น แต่มีไข่ นี่ค่อยมีสองนี่วัยเพศ สองอันเลยครับ
สอง
สองเราเลยนี่
อ๋อ
นี่ มันมีสองอัน ไสดื้อมีสองครับ
ไสดื้อมีสอง
ครับเนี่ยอันหนึ่ง เนี่ยอันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ครับ แล้วไข่หำก็
ไข่หำ
มีสาม
มีสาม
ทางนี้มี
ไข่หำมีสาม
ครับ
ไข่หำมีสาม
ครับ ไข่หำมีสาม นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่หำอีกอันหนึ่งไข่หำตัวนี้มีไข่ด้วย
มีไข่
อันนี้ก็มีไข่นี่ก็มีไข่ ไข่หำ
ก็มีได้แม่นติ
เนี่ย อันนี้ตัดออกเป็นงัวเลยเนี่ย
ตัดออก เนาะ
ตัดออกเป็นงัวเลย ผมก็งง
บ่พิการกินนมบ่ได้ครับตัวนี้ครับ
แปลก ดึงไอ้แม่มันสลบครับ สลบ
มันเมื่อยอะค่ะมัน
ว่าแต่มันใต้ครับ มันเมื่อยครับ
มันเมื่อย
เบ่งหลายมันเมื่อยก็เลยต้องให้ดึงซอยนะคะ
มันเมื่อยว่าแต่มันใต้นะมันแบบ บ่มีแห้งแล้วนะ
มันนิ่งไปเลยแม่นบ่
นิ่งไปเลยครับแม่มันนิ่งเลยผมก็เลยซอยเหลือแม่นะ
อ๋อ ครับ
ผมก็ เอ๊ะพี่สังเกตว่า งัวตัวนี้มันเป็นจังไดคือจังมัน เป็นจังซี่ เป็นจังซี่
ครับ
ผมก็เลย ซอยเหลือนะผมก็ดึงออก จังแม่ได้พื้นครับ
อืม
แม่ก็กระพริบตาขึ้น แม่ก็กระพริบตาขึ้นดึงออกมาก็ตกใจเนาะว่าโอ้ยงัวคือมีหลายขาแท้
บ่
ครับ งัวคือมีหลายขา แล้วก็มาเบิ่งว่าโอ้ยงัวแปลกประหลาดแบบไหน
มันมีตัวไหนก่อนมีหยังแน่ๆมีจักขา
สามหำ
มันมีเพิ่มมาอีกธรรมดางัวมีสี่ขาอันนี้มันเพิ่มมาสองขาครับ
ครับ
เป็นขา
เป็นอกขา
โอ้ขา
สามหำ
บัดนี้ก็มีไสดื้อสองไสดื้อ
ครับ
หำสามหำแล้วก็
เป็นนม
มีข้วยสองอันเฮียงกัน
อืมอือฮึ
เฮียงกันจังซี่
ครับ
มันจะเป็นเสียดมันก็บ่เป็น
มันมีข้วยสองอันเฮียงกัน แล้วก็นมกับ มันตรงๆงัวน้อยมันธรรมดามันบ่มีนมเด้
อืม ครับ
คือมันตรง มันมีหกเต้า
อืม
มีหกเต้า
มีหางเพิ่มอีกสอง
มีหางอีกสอง
มีหางนำไอ้ มันมีสองหางหางอีกอันหนึ่งน้อยอันหนึ่งใหญ่
ครับ คลอดเวลา จักโมงเหรอ
โมง 26 นาทีค่ะ
โมง26 นาที
หนึ่ง 1 ทุ่ม
มันสิลงแต่6
หนึ่ง
บ่ใช่
ไม่ใช่ 7 นาฬิกา
1 โมง 7 นาฬิกาอ๋อ
26 นาที
7 นาฬิกา 26 นาที
ครับ
เวลาขอคลอดมันบ่เนี่ย
ค่ะ
ครับแต่ว่า
ซอยเขาขอด
มันเจ็บมันบ่คืออันนี้มันถอยหน้าแล้วนะ
มันเจ็บท้องตั้งแต่ตี 3นะคะ
มันถอยหน้าถอยหลังมันเจ็บ
อืม
เจ็บมาก
บ่คือชาวบ้านเขานะมันแปลกประหลาดนะ แต่ว่างัวคือจังเจ็บท้องแบบนี้ว่ะ
มีค่ะหนูว่ามีโชคแน่ๆขอให้
บ่
มีอยู่
ถูกหมดบาทกันละกันค่ะ เขามาเบิ่งกันอยู่
บ่ตาเช้าแม่นบ่
ค่ะ ค่ะบอกผู้ใหญ่เขา
เขา
โอ้ยมาหลายพี่
ก็มาเบิ่งแล้วค่ะ
จนไอ้
อ๋อเขาได้เลขหยังไป
ก็บ่ทราบคือกันค่ะ แล้วแต่ดวงของคนนะคะ แต่ว่าก็ตามที่มันออกมาล่ะค่ะ ตามขาเขานี่แหละ
ตามขาเขานับขานับอย่างนั้นบ่
ค่ะ เขานับทุกอย่างของเขา ตามอวัยวะเพศของเขาล่ะค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่เขา เขาตีเป็นเลขที่
64 64
ที่คลอดในนานี่มันเลขที่ 16 14 แต่ว่าที่บ้านเจ้าของงัวนี่เลข 13 ค่ะ
13
ค่ะ
บ้านเลขที่ตรงนี้ 64
ค่ะ ของเจ้าของนาเขานี่ค่ะ
อ๋อ
64 แต่ว่าของเจ้าของงัวเลี้ยงนี่คือบ้านเลขที่ 13 ค่ะ
เดี๋ยวอายุของคนเลี้ยงล่ะบัดนี้
อายุคนเลี้ยง 42 ค่ะ
42
แต่ถ้ามีดิ
ทั้งนี้ 40 46
41
46 อ๋อ มีแต่หกเนาะมัน
อย่างเดียวเดินหกอย่างเดียว
เออ
62 แล้ววะ
เขาอัดเด้อ
เดี๋ยวบอกหกโตพุ่นเลยค่ะ ถ้าว่ามันนี่
บอกง่าย
หกโตวะ
วาสนาอาจสิถืกหกรางวัลที่ 6 ที่ 1 พุ่นแล้ว
เออ
มันหกอย่างพุ่นเนาะ
หกอย่างเนาะ หกตัวพอดี อ่ะ
มีขา หกขาแม่นบ่
หกขา
นี่ก็หนึ่งอย่างแล้ว มีนมหกเต้า
นมหกเต้า
จ้า แล้วก็มีหำ มีหำนี่สามหำ
มีหำสามหำ
มีข้อยอีกสองข้อย
ข้อยอีก
มีหางอีกสองหาง นี่หกอย่างแล้ว
เท่าไหร่น่ะ เป็นเท่าไหร่ล่ะ
ไล่บวกหมดซุอย่างนี่คือว่ามีอยู่ 21
เขาให้เลขหลักสามเลข เอ้ย สาม หกหลักเลยเด้นี่
เออ เขาให้หกหลักเลย
เขาหกหลักเลย
ค่ะ
แล้ว
แต่สิตีเอาค่ะ
แล้วแต่สิตีเอาเนาะ
จ้า แล้วแต่สิ
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขาลง เขาลงหมดเลย
อ่ะ
ค่ะ
ไปหาน้อง น้องสิออกแล้ว แต่ว่าไอ้แม่ เออ ธรรมดาเนาะ เจ้าขึ้น
อยู่ในทง มันอยู่ในเมือง
ก็อย่าไปไกลงัวแม่ มันสิ
200 เมตร
หายมาเอาจับบ่ทันเด้
จ่อย เบิดจ่อยมาเลย
ออกแล้วแม่นบ่น่ะ
ลงไป โจ้มันก็โจ้ขึ้นให้มันไทย
ยกขึ้นให้มันไทย
ตัวไหน ตัวไหนบอกก็ได้ เอ้ย
632 1132 มีเวลา 11 โมง 32 นาที
แต่ว่าลูกสมบูรณ์
11 โมง 32 นาที
สมบูรณ์ดี เดินได้ กินนมได้ครับ
11 โมง 32 นาที
เวลาหยัง
นี่เวลา 11 โมง 30 นาที
คือเวลาหยัง อ๋อ เวลาน้องได้น้อง
ได้น้อง เวลาได้น้อง
น้องออก
เวลาได้
น้องออก เวลาเท่าไหร่ก็
11 โมง 32 นาที
11 โมง 32 นาที
ครับผม
เสียไปซื้อเลขกันบ่
แม่นแล้ว
<laughs> เอาซื้อเลข
ซื้ออีหลีแล้วนี่
เอาซื้ออีหลีบ่ หยังก็ มีหยังล่ะ
บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่
เออ เลขหยังก็
11 โมง 32 นาที
11 โมง 32 นาที
ครับผม
อ๋อ 1132
1132
เออ
เออ งัวก็หกขา
งัวหกขา
หกขาสองหางไง
632 ก็ไม่น่าเกลียด
ฮะ
632 ก็บ่น่าเกลียด
632 ก็บ่น่าเกลียด
บ่น่าเกลียด
บ่น่าเกลียด บ่น่าเกลียดก็บ่น่าเกลียด
อีหลีเนาะ
ฮะ
นี่เหรอ
เนาะ
เออ
จังได๋ก็มีหกเนาะ
จังได๋ก็มีหก
เขาบ่จ่าย
โอ้ ก็อย่าลืมเก้าเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะว่าจะมือบ่จ่ายบ่เต็มอีก
หกก็อย่าลืมเก้าอีกบ่ โอ้ย จะออกข่าวเสร็จเลยบ่เนี่ย ทันบ่ ฟ้าวเด้อ
มาคู่กันละค่ะ
ระวัง ระวัง ถ้าไม่มีลอตเตอรี่ว่าบ่ได้เลือกอยู่ตอน
เออ
เนาะ
ค่ะ อย่าลืม
649 หรือ 694 ก็แล้วแต่